วันนี้นะคะ เปียจะพามารีวิวนะคะศาลาที่ซื้อมาแล้วประมาณ 10 ปีนะคะศาลาตัวนี้อยู่นานแล้วเนาะแต่ว่าเรามาดูกันว่าไม้นะคะจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นศาลาไม้สักนะคะ เป็นสักทองสักแท้เหมือนกันนะคะ เหมือนที่เปียให้ลูกค้าดูมาก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าเนื้อไม้ตัวนี้นะคะ ก็คือศาลาเนี่ยมันอยู่มาเป็น 10 ปีแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานนะคะ สภาพเนี่ยก็จะ ไม้นะคะ เรามาดูเนื้อไม้กันใกล้ๆเลยนะ ไม้นะคะเปียต้องบอกก่อนเลยว่าศาลาเนี่ยมันเป็นศาลาไม้สักใหม่สักทองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่ามีการหดการห่างนะคะ ซึ่งเป็นธรรมดาค่ะ ไม้ด้วยเจอด้วยสภาพอากาศบ้านเรานะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเนาะมันก็เป็นธรรมดา เพราะว่ามันยังเป็นไม้สักใหม่นะคะ ก็แต่ไม้สักอะมันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลามันหดนะคะ มันจะหดอยู่แค่นี้นะคะ แค่นิดเดียว แค่ประมาณนี้เท่านั้น ไม้นะคะ มาดูใกล้ๆตรงนี้ ไม้นะคะ มันจะไม่ถอนออกจากตะปูเลยนะคะ ไม้สักมันจะดีตรงนี้อย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังนั่งได้สบายเลยค่ะ โครงสร้างหลังคาก็เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่นเก่าก่อนหน้านี้ก็คือศาลาของเรานะคะ ยังไม่ได้มีการแบบเอาเมทัลชีทนะคะบังตรงหลบหลังคาเนาะ มันก็อาจจะมีการผุบ้าง แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมก็คือยังแข็งแรงแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะคะ นี่เปียก็มานั่งมายืนกันอยู่บนศาลาเลยนะคะ แต่เห็นข้างนอกไหมคะที่เปียถ่ายเมื่อกี้อ่ะก็คือศาลาตัวนี้ค่ะ มันมีการเปลี่ยนหลังคามาค่ะ ช่วงตรงหลบเพราะว่าก่อนหน้านี้คือยังไม่มีการ ใช้เมทัลชีทเนาะในการบังหลบศาลาตรงนี้ค่ะ ก็คือมีการเปลี่ยนตัวเชอร่านะคะ เปลี่ยนใหม่เนาะเพราะว่ามันเกิดการพังนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหลบใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือมีสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมเลย ก็ยังใช้การได้ ยังนั่งเล่นได้สบายเลยนะคะไอ้นี้ก็เปียมารีวิวนะคะศาลาที่ มีการใช้งานมาแล้วนะคะ เป็น 10 ปีนะคะ ก็สภาพก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
You won't let me see. You ain't real.
O-A-D, U-A real. Let me see but you let me see you won't, you won't. Will be open, will be open, she'll be there. Will be open, will be open, she'll be there. Let me feel, but you, let me feel.